สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำงานนะคะ นี่ช่างผมของมิวนะคะ ชื่อพี่มินนะคะ
สวัสดีค่ะเช้ามาก
เช้าจริง
หน้าสดมาก
<laughs> ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละตอนเช้านะ หลายๆคนคิดว่าแบบช่างแต่งหน้าทำผมจะต้องแบบทำงานกับสวยๆงามๆแล้วเราจะมาสวยไม่ได้เราทำงานกันตั้งแต่เช้าตรู่
ใช่ สภาพนี้นะคะ
จริงแล้วก็วันนี้ซื้อเครื่องนี้มา นี่ เป็นที่หนีบลอนมาม่าแพ็กเกจน่ารักมากเป็นน้องแมว ถ้าใครแบบเป็นทาสแมวอยู่คือต้องไปโดน มันชื่อยี่ห้ออะไรอะ CO Plus เหรอคะ เนี่ยแหละประมาณ 690 บาทอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราจะมาลองใช้นะคะ อันนี้คือเพิ่งได้มาเมื่อวานเลย กดค้างไว้นะคะ เพื่อเปิด แล้วก็จะติดขึ้นมา นี่เขามีแบบอุณหภูมิให้เลือกนะความร้อน 165 185 แล้วก็ 210
200 บาท
เรามาลองที่อะไรดีพี่มิน
เอาไปใช้
180 อ่า 200
อะไรได้ตั้งเยอะเลยนะ 200
เลยเหรอ
อ่ะ180
180 ก็กดมา ถ้าจะปิดเครื่องก็คือกดค้างไว้อันเดิมนะคะ
เลยอะเขาบอกว่า
ไม่อ้วนเพราะว่าผมมันเป็นอย่างนี้ใช่
น้ำตาล น้ำตาล
ขอยืมปากปิดได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะอันนี้ก็ได้นะ
เออ
หยิบมาให้เลย
น่ารักจังเลยอ่ะ
หนูทำแล้วหน้าตาหนูจะตลกปะ
ไม่
เอาด
ถ้ามันตลกก็คือเพราะเครื่อง
ีๆมัดผม
ไม่ใช่เพราะเครื่อง ไม่ได้รับเพราะเรา
ไม่ได้พอหน้าเราใช่ปะเองเวลาเราทำผมลูกค้า
เฮ้ย
แล้วไปเกี่ยวหู
มันไม่สะดวกอ่ะ
พอมันแคบปากมันแคบอ่ะ
เออ
ลุ้นไปด้วยเลย ไหนดูดิ
เออน่ารักปะ
เอ้ยมันก็น่ารัก
แล้วคือเราควรทำยังไงวะอ๋อต่อกันจริงๆโอเค
เออเออต่อข้อใช่ต้องต่อข้อ
เอ็นดูแม่ที่เป็นแบบเท้าแมวอ่ะ
เออ อุ้งอุ้ง
อุ้งเท้า
อุ๋งอุ๋งเท้าแมว สว
สว
ย
ย
ดูไม่เป็นกระเบื้อง
ถ้าใส่ผลิตภัณฑ์ก็คือจะแบบน่ารักขึ้นแบบว่าเห็นว่าขึ้นเงาขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่มิน
ใช่ใช่ใช่
พี่มินแบบแชร์เทคนิคได้ไหมคะว่าคือมีคนถามบ่อยว่า ลอนผมแล้วไม่อยู่เลย อย่างเงี้ยแม่อะไรบ้าง
ก็เอาสเปรย์ฝุ่นลงก่อน
แล้วก็ค่อยใช้เครื่องทับไปหรอ
ใช่ ใช่ให้มันผม
อีกหนึ่งกรอบชีหนึ่งชั่วโมง
พอสเปรย์ฝุ่นลงอ่ะ ผมมันจะสากๆหน่อยใช่ป่ะ
เดี๋ยวจะเราไปวนเล่นๆหนึ่งชั่วโมง
มันจะหนึบๆขึ้นมาหรอ
ไม่ไม่ ลงให้มันสากๆไม่ให้มันเหนียวนะ
อ๋อ
ให้มันเป็นเหมือนฝุ่นนะให้มันเป็นเหมือนแบบ
แค่นี้หน่อยพอ เคลือบเบาๆ
คือแข็งแข็งอ่ะนึกออกปะเบาๆใช่อย่าลงให้เปียกแล้วหนืด
หรอ อ่าโอเค
ลงแบบให้มันมีความสากแต่
คนไหน
อันนั้นมันแต่คนแล้วแต่เส้นผมคนด้วยใช่ไหม
มันแล้วแต่คนนะบาง ใช่
ไปกันเองหมด
แม่
ใช่บางคนเขาก็ใช้มูสแต่นี้รู้สึกว่ามูสมันแข็งไปหมาย
เลย ทุกคน แล้วทุกคนมีรถหมด
อ่า
ถึงว่า
เลย
เป๊ะไป
เออมันเอออยากได้ feel แบบ
ถ้าธรรมชาติ
ลอนเบาๆใช่
แย่ เล่นอันนี้
เข้าใจแล้ว ถ้าใครอยากให้มันรู้สึกมันเป็นคลื่นจัดๆก็คือลง
เอาพี่ปอ
ใช่
มูสนะ ถ้าใครอยากให้มันธรรมชาติหน่อยก็คือลงสเปรย์ฝุ่น
ใช่ พี่โบเกมแล้วกลับบ้านไปละ
เบาๆนะเบา
เบาๆ
สู้
แล้วความร้อนเกี่ยวไหม
เราสู้ๆละกัน
ๆ นี่ก็ใช้ประมาณ 200แต่ถ้าทำสีผมแบบกัดมาก็จะแบบ
แบบว่าระดับความร้อนอะ
โอ้
ระวังหน่อยใช่
ใช
โหพี่โบ
ไหมคะ
่
ว่า
ใช่
เมื่อวานพี่ป่องก็บอกว่าเธอเซ็
จริงไหม
คือ อ่าศิลปินกำลังจะมาแล้วค่ะแต่พวกเราก็ยังเล่นกันอยู่
เสียงไม่ก็จะอยากเล่นอุ้งเท้าแมว
ไม่ใช่
พรุ่งนี้พี่แอมไป
ง่วงมาก
รู้สึกว่าโอเคไหมให้คะแนนไหม
ให้คะแนน ให้คะแนนเลยมีเต็มเท่าไหร่ไหม
เต็ม10
ให้8
ที่ไม่หายไปอีก2คะแนนเพราะอะไร
มัน
เล่าหน่อยจะได้เป็นอุทาหรณ์
เพราะมันอาจจะเป็นแค่สองข้อมั้ง
มันเลยช้าเหรอ
ช้าใช่แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอ่ะ
แต่ว่า
มันไม่น่าจะเหมาะกับผมสไลด์ปะ
อ๋อไม่ถึงทรงเนี้ยเหมาะกับผมตรง ใช่ไหมคะ
นึกออกปะที่ไม่ใช่สไลด์เป็นขั้นแบบเราอ่ะ
นึกออก ไม่ควรมีเป็นข้อ
ไม่รู้ อ่ะดูดิมันพอตรงเนี้ยมันไม่เป็นกระเบื้องเห็นปะ
คือเพราะเรา
ไม่เธอก็ดีถูกละ
หมายถึงของคนทำ
มันก็กระเบื้องเนี่ยแหละแต่ว่าเนี่ย เพราะว่าเราสไลด์ช่อหน้ามันเลยไม่เชื่อมกัน
เข้าใจละ
มันเลยเป็นผมแบบ มันไม่เกาหลีอ่ะใช่
มันไม่ใช่ เข้าใจแต่ว่าเครื่องเนี้ย
เราว่าถ้าสม
ทำรวนก็ยังไหวอยู่ใช่ไหมได้คะแนน
ใช่ทำไหวเนี่ยถ้าคนผมยาวๆนะแล้วทำอย่างเงี้ยทั้งหัวต้องน่ารักมากแน่เลยอ่ะเพราะว่ามันเป็นแบบ mermaid อ่ะ เออจริงๆใช่
เธอ
อุ้ย
ทำไมหล่ออย่างนี้ มันงงค่ะ มันหล่อ มันง
ดีๆเถอะ
ง แต่ช่างผมเขาบอกว่าเพอช่างผมคะ
ใช่จ้าเพราะฉันย่กโคนผมจ้ะ
เออเลยน้องหล่อเพราะผมเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องดูเลยคนไม่ตก
ตอนนี้นะคะ ดูหัวฉันก่อน เนี่ยคือสภาพช่างจริงๆ สภาพช่างจะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือจะทุ่มแล้ว
ดูหน้า
เราทำงานกันมาตั้งแต่เช้าที่เราบอกใช่ป่ะ จนโอเค งานก็ไม่เสร็จหรอก แต่ขอปิด
อยู่ดิวอี้ปะ
เทปนี้ <laughs> ขอปิดคลิปนี้ด้วยตรงนี้แล้วกันนะคะขอบคุณมากพี่มิ้น
เฮ้ย ผิวดิวอี้มาก
<laughs> ขอบคุณพี่มิ้นที่มาเป็นเกสให้วันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะปิดไลฟ์ก่อนนะบ๊ายบาย
ไว้เจอกันนะคะ
โอเคต่อไปเม็ดยา